วิธีการตรวจสอบเครื่อง AED Philips FRX ว่าเครื่องพร้อมใช้งานหรือเปล่า และมีอุปกรณ์ตัวไหนที่หมดอายุหรือต้องได้รับการเปลี่ยน ทุกท่านสามารถนำวิธีนี้ไปตรวจสอบเครื่องของท่านได้เอง แม้ไม่เคยผ่านการอบรมหรือผ่านการใช้เครื่อง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันไปพร้อม ๆ กันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับและสอนวิธีการตรวจสอบเครื่อง AED นะครับหรือเจ้าเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัตินะครับ หลายๆท่านนะครับคงมีข้อสงสัยนะครับว่าเครื่อง AED ที่ออฟฟิศของท่านเองนะครับหรือที่สำนักงานนะครับเวลาเราเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นเครื่องผ่านตาบ้างนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีที่ทุกท่านนะครับสามารถลองเอาไปตรวจสอบลองเอาไปเช็คเครื่องของท่านเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะครับทุกท่านสามารถทำได้นะครับแม้ไม่เคยผ่านการอบรมนะครับหรือไม่เคยใช้เครื่องนะครับสามารถลองเช็คเองได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าเจ้าเครื่อง AED ยี่ห้อ Philips รุ่น FRX นะครับจะมีการแสดงสถานะความพร้อมหรือไม่พร้อมใช้เนี่ยจากไฟสถานะนะครับสังเกตได้จากช่องอะคริลิกตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นนะครับว่ามีไฟกระพริบอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเช็คเองเลยนะครับเช็คเองได้เลยนะครับ ดูผ่านช่องตรงนี้ได้เลยนะครับว่าไฟเนี่ยกระพริบหรือเปล่านะครับ ถ้าไฟกระพริบเป็นสีเขียวนะครับทุก3วินาทีนะครับนั่นหมายความว่าเครื่องของท่านเนี่ย พร้อมใช้งานนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยท่านสามารถนำเครื่องไปใช้งานได้เลยนะครับทีนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับเสริมเพิ่มเติมนะครับถ้าท่านหยิบเครื่องออกมาได้นะครับวิธีการเช็คอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราอาจจะนำเครื่องมานะครับแล้วก็เปิดนะครับ ดูไฟนะครับ ดูไฟเบื้องต้นนะครับถ้าไฟกระพริบนะครับไฟกระพริบแล้วนะครับเราอาจจะตอกย้ำนะครับเราอาจจะเน้นย้ำอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการกดปุ่ม information นะครับหรือปุ่มที่2นะครับก็คือปุ่ม information เมื่อกดไปแล้วเนี่ยเครื่องก็จะรายงานสถานะของตัวเองออกมานะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่พร้อมใช้ นะครับเดี๋ยวเราจะลองกด
เครื่องพร้อมใช้งาน
จะสังเกตได้ว่าเครื่องเนี่ยก็จะแสดงสถานะออกมาเป็นเสียงพูดเลยนะครับว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ นี่หมายความว่าเครื่องเนี่ยพร้อมใช้เลยนะครับสามารถมั่นใจได้ว่าเครื่องที่ออฟฟิศสำนักงานของท่านนะครับสามารถใช้งานได้ ทีนี้นะครับสำหรับเครื่องที่ไม่พร้อมใช้นะครับเครื่องที่ไม่พร้อมใช้งานเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนนะครับเบื้องต้นเลยนะครับจะเป็นเสียงแจ้งเตือนจากเครื่องอย่างนี้นะครับจะเป็นเสียงปิ๊บนะครับเป็นเสียงปิ๊บ นะครับ ถ้าเดินผ่านไปผ่านมานะครับเราอาจจะได้ยินเสียงปี๊บจากตัวเครื่องนะครับให้เน้นย้ำเลยนะครับว่าเสียงปี๊บอันนี้คือเสียงแจ้งเตือนนะครับเครื่องมีปัญหาไม่พร้อมใช้นะครับผม วิธีการเช็คนะครับตรวจสอบเบื้องต้นนะครับทุกท่านสามารถทำได้เช่นกันนะครับถ้าเราได้ยินเสียงปี๊บอย่างนี้นะครับให้เรานำมาตรวจสอบได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีไฟกระพริบนะครับสีน้ำเงินนะครับกระพริบแจ้งเตือนนะครับทีนี้นะครับ เมื่อเราได้ยินเสียงปี๊บแล้วเราไม่รู้ว่าเครื่องเนี่ยมีการแจ้งเตือนอะไรนะครับเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองก่อนนะครับเบื้องต้นคือการกดที่ปุ่ม information นะครับปุ่มตัว i ตรงนี้เรากดลงไปได้เลยนะครับ
ไม่ได้เสียบปลั๊ก ให้เสียบปลั๊กแผ่นแพดถ้าเป็นกรณีฉุกเฉิน ให้กดปุ่มเปิดหรือปิดสีเขียว
นะครับเมื่อเรากดลงไปนะครับเครื่องก็จะรายงานสถานะนะครับว่าการที่มันแจ้งเตือนเนี่ยเพราะอะไรนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับเครื่องรายงานว่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับปลั๊กมันหลุดนะครับก็ให้เราแก้เบื้องต้นเลยนะครับโดยการเสียบปลั๊กลงไปนะครับ
เสียบปลั๊กแพดแล้ว
นะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับให้กลับมาสังเกตที่ไฟสถานะนะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยจะเงียบดับไปนะครับและไฟสถานะพร้อมใช้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือกระพริบเป็นสีเขียวนะครับทุก3วินาที นะครับ และนี่นะครับก็คือวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับที่ทุกท่านอาจจะนำไปสังเกตกับเครื่อง AED ของท่านเองได้นะครับ และ step ถัดไปนะครับเราจะมาดูรายการอุปกรณ์นะครับที่จะต้องมีติดกล่องนะครับกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับที่จะต้องอยู่ติดกล่องของเราเลยนะครับอยู่ควบคู่กับตัวเครื่อง AED นะครับหนึ่งเลยก็คือตัวกุญแจปรับโหมดเด็กนะครับหรือเจ้า Infant Key ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมีหน้าที่ไว้ใช้ปรับโหมดการทำงานของตัวเครื่องนะครับกรณีที่เราเนี่ยนำเครื่องไปใช้กับเด็กนะครับสองเลยนะครับแผ่นนำไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยที่เราจะต้องมีนะครับ สำหรับตัวแผ่นนำไฟฟ้านะครับสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับนั่นก็คือตัววันหมดอายุนะครับจะเป็นป้ายแปะด้านหน้าเลยนะครับว่าแผ่นของเราเนี่ยหมดอายุวันที่เท่าไหร่นะครับผม อย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับเจ้าแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่อายุการใช้งานเนี่ยจะอยู่ได้4ปีนะครับในโหมด standby นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการจะเช็คว่าแบตเตอรี่หมดหรือแบตเตอรี่อ่อนหรือไม่นะครับสามารถตรวจสอบได้โดยการที่กดปุ่ม information นะครับถ้าเครื่องของท่านนะครับยังไม่รายงานสถานะว่าแบตเตอรี่อ่อนนะครับนั่นหมายความว่าเครื่องเนี่ยยังพร้อมใช้นะครับแบตเตอรี่ยังไม่อ่อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับท่านกดลงไปนะครับกดลงไปปุ๊บเครื่องรายงานสถานะมาว่าแบตเตอรี่อ่อนทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับนั่นหมายความว่าทางท่านนะครับจะต้องเตรียม การจัดซื้อจัดหาแบตเตอรี่เพื่อทำการเปลี่ยนนะครับผม และนี่นะครับก็เป็นวิธีการตรวจสอบเครื่อง AED เบื้องต้นนะครับ ท่านสามารถนำไปตรวจสอบกับเครื่องที่บ้านหรือที่ออฟฟิศสำนักงานของท่านเองได้นะครับ หากท่านใดนะครับนำเครื่องมาตรวจสอบแล้วนะครับ เมื่อกดลงไปนะครับ เครื่องมีสถานะอื่นนะครับ เครื่องรายงานอื่น
เครื่องพร้อมใช้งาน
หากเครื่องมีสถานะอื่นที่ไม่ได้บอกว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่บริษัท Ultimate Plus Supply นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและปรึกษานะครับ รวมถึงอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ สามารถซื้อแยกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากุญแจโหมดเด็กนะครับ หรือแผ่นนำไฟฟ้านะครับ หรือแบตเตอรี่นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่บริษัท Ultimate Plus Supply สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ และหวังว่า สาระความรู้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ท่านจะสามารถนำไปใช้ในการตรวจสอบเครื่องของท่านได้เองนะครับ ขอบพระคุณครับ